ตีบ่ได้อ่ะมากลางก็ได้อ่ะ อ่ะไม่สักตะใดเนาะ <laughs> ขนาดพ่อแม่พี่น้องป้ยังมาพ่อเฮา ฝนตกฟ้าฮ้องบไดีโตดกระเทยนะเจ้ามันเป็นมรสุม ไผ่โตดระวังปิกบ้านปากปองเนอะ วันนี้เฮามาปะกับน้องๆนางงามเพราะเบื่อแล้วที่กรรมการจะมาชอบคนนั้นชอบคนนี้ รจนามาทำแล้วจะมาด้วยเรียวขาอันสวยงาม แข้งแขนขา เต้ากันหมด รจนามาทำแล้วมายังยัง ดอกไม้มีขายแล้วนะเจ้าจะขายแค่สองรอบแล้วนะเจ้าดอกละสามบาทอยู่ตรงมุมเนี่ยนะเจ้าเพื่อนนางงามของท่านได้เข้าสู่รอบหกคนสุดท้ายรจนามาทำแล้วเธอได้ลากชุดไปอย่างลำบากลำบน เหมือนคนตะเกียกตะกายจะจมน้ำมาจมแล รจนาไปแล้วเธอบักคำนึงถึงเพื่อนฝูงแถมสี่ห้าคนที่รอตากฝนอยู่ รจนาเหลียวมาว่าไปตังใด แล้วก็ไปตังใด มาเข้าแถวก่อนรจนา จะไปยกสูง เออ ยกสูงเนี่ยโอ้ย <laughs> โอ้บอกกินเพี้ยอะไรอย่างพวก <laughs> เพี้ยกินหลับตะแกะ เรียนอันนี้เงาะเงาะยากเจ้า <laughs> หมายเลขสี่ นางสาวชนานาปัญญาพลปัญญาพลนี่กะ ปัญญาอย่างม้อยว่าก็เขียนไม่เนี่ย เอาอายุสามสิบสามปี สามสิบสามอี เจ้าก็ว่ามันห้าสิบสามเจ้าเจ้า โอ้ตบปากวิ่งมาเป็นเบื่อวะ อ๋ออ๋อเจ้าเจ้าสามสิบสามกับสามสิบสาม คนเฮาเนาะอายุต่อเก่ายังโกง <laughs> เอาเอาเลย
นะ ไฟจะช็อตกันนี่ ชนานาปัญญาวงศ์ค่ะ สันทรายเป็นคนพ่อประกวด มีร้านดอกไม้เล็กๆ ธุรกิจส่วนตัวเจ้า โอ้มาขายแล้วค่ะ ขายไปกับตาอั้นเนาะเดียวดวงรอดวงอย่างเดียวเจ้า ขอบคุณเจ้า
ธุรกิจส่วนตัวใครไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปซื้อของมันนะคะส่วนตัวมันจะอยู่คนเดียวของมัน <laughs> ก็ธุรกิจส่วนตัวยังไงธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมายุ่งเกี่ยวกับใครไม่ต้องการลูกค้าเปิดไปอานะหัวรวย เออ เป็นช่างซ่อมที่อู่รถ เลิกจากงานสี่โมงแมลงขับรถอพปลอ ข้าเจ้าถามว่าเวลาไปห้ามศพนะก็ขี้ไปละกะมันก็นอนเนี่ยกึ่งดึงแล้วกะตายแล้วก็ตายไปว่ะมาตายก็ไปส่งห้องยาว่ะ
พ่อแม่พี่น้องชาวดอยสะเก็ดเป็นกำลังใจให้สาวน้อยหน้ามนคนดอยสะเก็ดนี้ด้วยค่ะ ไม่จมไม่หายไม่ตายพายุค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่กูกำลังจะตายเพราะเปียกฝนเนี่ย หมายเลขเก้า เดี๋ยวก่อนเนอะ ปัดเท่า นางสาว อะอย่างมะว่านามสกุลดวงมา สัดส่วน
ชื่อนางสาวเออใช่ นายมนนพรพันธ์ดวงมาค่ะ ปัจจุบันเป็นนักแสดงจากลานดาสปายสายสืบเสียงซอ และก็ยังเป็นนักร้องของ อ่าซิดของสาวสองพันคันจิโกะตยนะเจ้าจะได้แล้วขอช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ และก็เป็นกำลังใจซื้อดอกไม้ข้าเจ้าตยนะเจ้า
อัญชันสุรชยานันท์ฟั่นเฟือ ปัจจุบันทำงานอยู่นิคมอุตสาหกรรมละปูน วันนี้ดีใจจัดนักที่ได้มาร่วมประกวดธิดาดวงดีทีมดอยสะเก็ด
โอ้ เพื่อนฝูงล่อมาสนใจกูจะโกงอยู่ อ่ะถ้าจะเมินหน่อยเนี่ย
รถค่ะ รถค่ะ ฉันชื่อรถนะหรือรถรจนามา happy happy ลอยกระทงท่ามกลางสายฝน happy ที่สุดค่ะที่หนองบัวพระเจ้าหลวงค่ะ
มันเหมือนรถที่เป็นห้าพันเอาโทรศัพท์เก่า เจ้า ค่ะ อ๋อเจ้า เจ้าท่านแรกนะคะนายกมาจกอย่างข้าเจ้าล่ะจกพุทธกะ <laughs> ข้าเจ้าบดีจกเถอะ ได้แก่ ค่ะ มีอะไรอย่างก็ ไปแหละ ขวัญใจรจนา กูจึงยอมอีเฮ้ย ขวัญใจรจนาได้แก่คุณรจนา มันต้องไม่เห็นที่เนี้ย มึงไปไปที่อื่นนะกูไอ้ป้อน เออเออ ขวัญใจรจนา เตียวไปเลยเออเตียวตู้เย็นไหล เออเออ อ่าโอ้ <laughs> ย้อย มึงไปไหน มอบแถมรางวัลหนึ่งมอบขวัญใจประชาชนแถมหนึ่งรางวัลขวัญใจประชาชนได้แก่หมายเลข จะไปลืมนะเจ้างานยังมีถึงวันที่หนึ่งนะเจ้าซึ่งมาร่วมฉลอง ตามที่ตามฮอยประเพณีลอยเฮ้ยผิดแน่เลยตามแขนเนี่ยนี่แหละเออเนี่ย เอาละ เราจะมาจับรางวัล
นายกก็ต้องสั่นจับ
อ๋อถึงว่าแล้วเจ้าตีมันต้องหูมอย่างเงี้ย <laughs> นางสาวน้องมิลินเจ้า นางสาววนิดาแก้วขมูล <laughs> อ้ายกูว่ามันถึงได้ที่หนึ่งจ้ะต้า นี่ น้องมิลิน ใน กำไว้ก่อน ผู้ที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศเทพียี่เป็งนางฟ้าดวงดีได้แก่หมายเลข เนาะ <laughs> ออกไปออกมาเหมือนต้นเนาะต้นตาล <laughs> เป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเจ้าของอำเภอดอยสะเก็ดและก็เทศบาลตำบลเชิงดอยแห่งนี้นะเจ้าเชิญเลยเจ้าเชิญเลยเจ้า เฮ้ยเป็นไปเลยเจ้าอยู่นี่เลยจ้ะโอเค จะได้มีลูกงามๆติดไว้นะเจ้า ขวัญใจประสุภาพขอกราบประทานอภัยด้วยนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปบอกว่าช่วงเทศกาลเทศกาลอะไรอย่างก็จ้างนะเจ้าเตือนตนเตือนภัยเจ้าระวังตนระวังภัยเจ้าขับรถขับราก็พอเหนือพอใต้แต่เนาะถนนมันมืด